สวัสดีครับคุณพ่อครับผมสวัสดีคร
อ่าหวัดดีหวัดดัี
บ
หวัดดี
ป๊าดปล่อยเลขเสียกผูกข้อไปแล้วเนี่ยเสียงตอบรับดีมากพ่อเข้ามาแล้วสามงวดเนาะ
บ่ แมน
เข้ามาแล้วสามงวดงวดแรกนี่ก็คือ
คือ
แปดห้าสอง
แปดหาสอง
งวดแรกแปดห้าสอง
แมน
เนาะ
แปดหาสอง
งวดที่สองมานี่ยังสั่งใจอีกอยู่ยังมาเข้าอีกอยู่เป็นได
เข้าอีกอยู่
งวดสั่งใจดิงวดงวดงวดแรกสั่งใจเนาะ
แมน แมน
งวดที่สองนี่คือค่าราค่าสั่ง ยังว่าสิวัดอยู่ว่าเอ้ยสิลุยต่อหรือบ่ลุยต่อเพราะว่าเลขมันบ่เคย มันสิบ่เข้าต่อกันหลายๆงวดดิ
แมนอยู่
นี่ถือว่าโอ้เสียกผูกข้อเสียนิ้วมันธรรมดา
ไว้
เนาะ
ก็ว่าคักอยู่แล้วเหรอ
อันนะ
ของแท้เนาะ
แต่ว่าบัดนี้ หลังจากที่มาไทยทำเลขเสียกผูกข้อแล้วบัดนี้ แต่ว่าเสียงตอบรับนี่คือเสียงตอบรับหยังวะติตอบรับพวกวัตถุมงคลของพระอาจารย์ คือพุทธคุณคือแน่นอน แต่โทรมาวุ่นๆโทรมาเอานะ
โอ้ห้อยดีตัว
บ่ว่าสิเป็นอันนั้นนะพอปลาลัดขี้เครือเขาหลง อืม
แมน
นวดเมียฝรั่งจังเสีย
แมน
แล้วก็ตะกรุดน้อง
โอ้ครับ
ตะกรุดน้องแมวเครือเขาหลงแม่นบ่
ครับ
ตะกรุดน้องแมวเดี๋ยวเดี๋ยวผมแพทย์ลงเบิ่งจักหน่อยสักวันนี่นี่นี่มาเบิ่งมาเบิ่งนี่
เอาแข้งลงแข้งลง
แพนกล้องลงเบิ่งสักวันค่อยสิถามว่าพุทธคุณจังไดเนี่ยลังคนเพิ่นถามมา
เออเออ โอ
หลายสิ่งหลายอย่างหลายคน
้ เออถามมาสิบอกให้ฟัง
เอาวันนี้เฮาเอาเรื่องตะกรุดจังก่อนเนาะ
แมน
อ่า เรื่องตะกรุด มันมีอีหยังแน่ในหันเครือเขาหลง
ก็มีเขี้ยเขาหลง มีง่าสร้าง
ง่าสร้าง
ง่าสร้างผสม
แล้วก็
ขนาน้องแมว
ปะโตสามอย่างพุ่นอยู่ในหันน่ะ
สามอย่างอยู่น้ำกัน
ปะโต
ว่าพื้นหาเงินนาท่องไปค้าไปขายอยากได้ผัวฝรั่งก็ได้ มีนวดพร้อม มีหลายอย่างฝ่ายผูกแขนก็มีใครอยากได้ผัวฝรั่งนี่ไปเว่าว่าโดนจักเม็ด
บ่
ปานห้อยเอาปลาพุ่นแล้ว
ปะโต
ว่าเป็นธรรมดาดิ
บู
ไว้เอาไปใส่เบิ่งเดียวกันจัง
ย ห้อยเอาผัวนี่นะห้อยเอาผัวฝรั่งนี่
ห้อยเอาผัวคือห้อยปลาดิแหม่
ซี่เอารถอยากได้ไผแม่นบ่
เสี่ยวเลย
ปาดติโต
ห้อยคักอยู่ดิ
โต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 
มันเป็นธรรมดาดิ
มันเหลือจักอันนี่เดี๋ยวสิเหมาเอาเบิดรถดอกบัด
ไว้เหลืออยู่นี่
อืม
ห้าอัน
สิไปให้ญาติพี่น้องนะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกมีหกอัน
โอ้ ห้ามีหกอัน มีหกอัน
อืม
เดี๋ยวตอนนี้เดี๋ยว
ปาดติโต
จะ อยากได้ก็เอาตัว
โอ้ย FC เพิ่นถามหาบ่แม่นหยังนี่ก็สิมามื้อนี้
มันดีแต่ดิ
FC เพิ่นถามหา
โอ้
เห็นพระอาจารย์เว้าไว้มื้อนั้นวันต่อ
โอ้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 ย
พระอาจารย์เพิ่นว่าจั่งซี้คันคันสิออกไปตลาดเนี่ย อย่าพกนวดไป อืมสิไปหลงเว้ากับ
แมน
อันนั้นสิไปหลงเว้ากับฝรั่งบัดนี้ฝรั่งสินำมาบักฝรั่งอยู่ห้องนี่สิเครียดบักอย่างไงว่าซั่นอ่าอย่าถือออกไปนำอ่าเพราะว่ามันตามมาเด้
ผู้ใด แมน เออ แมน
อย่าหลงสีว่าซั่นอย่าหลงพกกับอย่าหลงสีว่าซั่นแม่นหนีติ
แมน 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 แมน
บู๊ยมาคักแน่แต่อีหยังดำๆนั่นพ่อหั่น
ว่าย อันนี้บ่
ดำๆเนี่ยม่องๆอยู่นั่นคืองามแท้
โอ้ เขาอันเพิ่นเฮ็ดแกอันไหนก่อ
เสียงหาม
มหาอำนาจว่าซั่น
เสือมหาอำนาจมันดีแนวใดบัดนี้เนาะ
ไว้ไปใส่มีอำนาจตัว ไปใส่คนกระเกงยำเออ
มีอำนาจ
ไปใส่กับบ่พบอันหันผ่านอันให้มีแต่ของดีๆ
บ้า
ไปใส่นี่ว่าว่าพ่อได้ก็ได้ มีอำนาจหลายคันว่าเป็นของอันจังซี่แล้วอำนาจนี่ ไปใส่ก็ดีเบิดเว้าหยังขึ้นก็ดี มีอำนาจคนนับถือเรื่อนาดี
อืม อืมมีคนย่ำเก่งมันตัว
เออพูดจา เออ มีคนย่ำเก่งพูดอันใดก็เป็นความนั่น
อืม
ศักดิ์สิทธิ์วันจะไป เออ เอาไปใส่นี่บ่เป็นอย่างดี มันจะไปอันนี้ก็ได้เขานี่
อืม บาดนี้บัดอันสุดท้ายบัดนี้ อันแนวอันสุดท้ายอีหลีนี่คือ เป็นจังไดเรียงโชคลาภซื้อสิซื้อเลขงวดนี้นี่สิต้อมรถใช้รถที่เดี๋ยวนี้งวดนี้
อันนี้บ่ โอ้อันนี้บ่
ครับ
อันนี้มันอันยังไง
บ่หมายถึงว่าของนี่ละวัตถุมงคลเฮานี่ละหมายถึงน้องแมว
โอ้ เออน้องแมวเขี้ยเขาหลงเขี้ยเขาหลงง่า
แล้วก็เครือเขาหลง แล้วก็ ง่าที่อยู่น้ำกันในตระกูลเดียวกันเนี่ย
ผสมกัน ในกระทุเดียวกันในไปค้าไปขายหรือที่เอาไป
โชคลาภโชคลาภเว้าเลี้ยงโชคลาภ
อ่าโชคลาภหาเงินหาทองนี่ชุดเท่านั้น ดี เออ
แล้วอันเลี้ยงสิไป เอารถท่อนใส่ลงจำนำดึกงวดนี้กันแคบนี่เป็นไดเป็นตะมานบ่พอ
ไหวก็ว่า นั่นอยู่นั่นแล้วเราก็ได้
อืมสิคือสิคือว่าตะกรุดเฮานี่ซั่นดอก
เออ โอ้ยก็ว่ามันคักสุดยอดเท่านั้นล่ะเพิ่นผู้ใดเอาไปเอาไปหลายดิเดี๋ยวเท่านี้นึงดิ
บ่แม่นที่กิ่งผมน่ะ เอาไปลองมึงแล้ว มันได้ผลแล้ว
โอ
แต่หมายถึงว่าอยากให้พ่อเว้าผู้
้
FC ผู้มารุ่นเพิ่นสิได้ฮู้ว่าพุทธคุณนี่เป็นจังไดซั่นดิ
พุทธคุณนี่ที่
ความหมายน่ะซื้อเลขแล้วมันสิถูกบ่งวดนี้เฮาเนี่ย
โอ้ ถือ คันเอาไปใส่แล้วนั่นบ่ขาดลังมาไหลมา
เงินทองน่ะ
เงินทองบ่พอได้กำได้
ครับ
เออ แต่ว่าเอาไปใส่แล้วนี่ เอาไปใส่กระเป๋าก็ดี กระเป๋าเงิน หรือว่าสิห้อยข้อก็ดี สิ
อืม
บ่ได้น้ำอันนี้ได้น้ำอันอื่น
ไปใส่ ก็ดีมีแต่โศกแต่หมัน
ครับ ป๊าดติโต
อันนี้วันต่อไป เออนั่นน่ะ พุทธคุณน่ะนะ
ครับผม
บ่ได้ย้อนนี่ได้ย้อน
ดี
อืม
อื่น
เออ ดี
โอ้ย เป็นตาอ่อนซ่อนเด้อฮะ
อ่า เออ
อันเหลือซ้ำนี่อันบ่ของมีซ้ำนี่
เดี๋ยวเท่านี้เบิดเท่านี้
คันเบิดจากนี่ไปแล้วนี่คือสิถ่าอีกดน
ถ้าโดน
ชั่วสิเฮ็ดแล้ว
แม่น
โอ้ย
เพื่อจะหาได้เพื่อจะหาของได้
ส่วนที่หาได้ที่บ่มันแนวหาง่ายปานใดที่
ครับผมแต่ว่าเสืองามอีหลีงามเดี่ยมม่องๆอยู่เสือน่ะ
โอ้ยงามแล้วเนาะนี่แม่
แต่ว่ามีอันเดียวพอมีต่างหากเด้นี่
มีอันเดียวคันผู้ใดสิเป็นเจ้าของกะไว้ดวงดีก็ยังสิได้ตัวเดียวอันเดียวนึงแม่เบิดเราแม่
อื
เดียวเดียวเท่านี้แล้วยังหมู่เจ้าเบิ่งนี่แล้วเนี่ย
ม ผู้ใดเบิ่งผ่านจอเด้อพ่อพี่น้องเด้อสังเกตตาเสียดีๆคันมันสิงใส่หมู่เจ้าน่ะแม่นแล้วผู้นั้นล่ะสิได้เป็น
โอ้ย
ผู้นั้นล่ะสิได้เป็นเจ้าของ
ก็เท่านั้น แม่น
สังเกตตาเสียดีๆพ่อพี่น้องสังเกตตาเสียเด้อคันมันสิงใส่ผู้ใดน่ะคันมันเฮ็ดแสงแวบใส่เจ้าล่ะแม่นแล้วฟ้าวโทรมาเลย
ไม่ คัน มันเลี้ยวใส่ไปแล้วบ่พลาดแล้วล่ะ
ครับผม
เออ อันใดก็อำนาจตัวเสียเนาะ
ครับผม
มันก็สุดยอดตัวมันเป็นสัตว์ใหญ่ดิ
ครับผม
เออ
เอาเอาสั่นตัวเนาะพ่อเนาะ
เออ ครับครับครับ มันแน่นอนแล้วนี่ล่ะงวดว่างหันก็สามตัวพุ่นว่าซั่นดอก
อืมงวดว่าหันได้สามตัวได้ตัวใดล่ะพอเห็นเป็นตัวใด
งวดสามตัว มันออกตัวใดคู่บาว่างหันงวดว่างหัน
สามห้าหก
สามห้าหก
อืม
สามตัวเลยดิ
ว่าเพิ่นเลขนี่เอาหยังเฮ็ดเดี๋ยวนี้เว้าอยู่เดี๋ยวนี้
เออเสียผูกข้อใจคนใจนี่แล้วเฮ็ดเอา
บ่
เออ นั่นล่ะเฮ็ด
อืม
บาดนี้แต่ก็เลยพากันมาเฮ็ด ก็เลยได้นี่ละ
เฮ็ดเฮ็ดแนวใดเอาแนวใดพอเว้าสู่ฟังดูลักษณะวิธีเฮาเอาเอานี่เอาเอาเฮ็ดแบบใด
วิธีเฮ็ดก็ให้ครูบาอาจารย์นั่นล่ะเพิ่นก็มีวิธีเฮ็ดปลุกเสกขึ้นมาบาดนี้เพิ่นก็เลยใส่จานให้เบิ่ง
อืม เข้าแล้วจักงวดแล้วพอ
ห้อยบ่มันสามงวดแล้วบ่
ยังเป็นหลักฐาน
ฮะ
สามงวดแล้วดิสามงวดแล้วดินี่แล้ว
โอ้โอ้ย
เฮ็ดเมื่อวานนี่
อืมนี่บ่
อืม
นี่ละ
ยับไปข้างหน้าโยมพอก็ได้
ใส่เบิ่งดูเอายามยามมานี่จังหน่อยเดี๋ยวผมสิแพนกล้องลงให้เพิ่นเบิ่ง
เนี่ย เออ นี่ละ
โอ
เฮ็ดเมื่อวาน้นี่ละ
นี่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 วิธีวิธีเฮ็ดเฮ็ดจังซี่
นี่ละวิธีเฮ็ดอันนี้ก็เสียก ผูกข้อ
โอ้ตัวตัวทั้งล่างนี่คือเสียกผูกคอสายไฟ
แมน
สายไฟผูกคอ
สายไฟผูกข้อ
อืมแล้ววันนี้อีหยังนี่เถ้าบ่นี่เป็นขี้เถ้าบ่พ่อ
เป็นแป้ง
เป็นแป้ง
เป็นแป้ง บาทนี่เพิ่นครูบาอาจารย์เพิ่นก็เลยมา เอ่อเฮ็ดทำพิธีบาทนี้ก็เลย เอายกอันนี้ออก ก็เห็นสามตัวเก่งๆเลยดิบ่แม่นว่าจิบ่ชัดเจนชัดเจนปานยังเมื่อวานนี่
โอ้ เห็นชัดเจน
โอ้ยชัดเจนปาน
เห็นชัดก็สงวดบ่ชัดก็
คักก็สุเทีย
บ่
สุเทียยังบ่คักปานวันนี้ว่าจะไป
ให้ว่าสองงวดที่ผ่านมาที่เข่าสามตัวสองงวดที่ผ่านมานี่ให้ว่างวดนี้เนี่ยเข่าหนักก็เก่า
ไหววานพันเปอร์เซ็นต์ผลละไปบ่มันลอยดิ
ป้าตีโตพันเปอร์เซ็นต์
มันใจได้อีก
บ่
เมื่อคืน
ลดจากเปอร์เซ็นต์แน่เปียง
เมื่อคืน
อย่าฮอดพันต่อ
เมื่อคืนนี่ก็ฝันดีไหม
เอาหลัง
ฝันว่า
เดี๋ยวได้เลขแล้วมาฝันบ่เมื่อคืนนี่นะ
แมน
อ้าวผลว่าอีกแล้วตอกย้ำผมว่าแม่นพระอาจารย์ฝันนี่เดี๋ยวนี้
บ่
บ่ได้แท้แม่นนี่พ่อบ่ฝัน เที่ยวก้อนฝันบ่สุงวดที่ผ่านมาฝันบ่
แมน บ่บ่ฝันดี บาดเมื่อคืนนี่
บ่ฝันมีเที่ยวนี่ฝัน
ฝัน
ฝันเกี่ยวเลขที่ได้มานี่
ฝัน
เดี๋ยว อย่าฟ้าฝันไอ้ถามสักวันมันได้เลขไหนเดี๋ยวนี้นะ
นี่เราเรียกได้กระได
ใจไอ้เลขที่มันปรากฏอยู่นี่คือมันลบไปแล้ว
แมนนี่ละเรียกกันปรากฏอยู่เมื่อวานนี่นี่ได้
ยกออกแล้วโยมพอยกออกให้เพิ่นเบิ่ง
มันมันลบไปแล้วบ่พอนี่คือไหนอยู่ในนี่เบิดลบเบิดแล้วบ่
ลบบ่หึ
ว้ายคืองามงามอยู่คือเก่าอยู่
อืมเอาเบิ่งเอาเด้อ
โอ
มันเป็นโตอยู่เก่าก็มี
้ยังมีตัวเลขอยู่เลขศูนย์ม้วน
ยังมีคือเก่า
อ่า
มงกงเลย
อยู่
เบิ่งเลย
เอาแห้งเอาไว้โดนแห้งอันฟูขึ้นเด้
โอ
นี่ละ
้
เฮ็ดมื้อวานนี่ก็ได้
นี่เลขเจ็ด
อืม
อ่า
นี่
อืม
นั่นแล้ว
ใส่ชี้ให้เบิ่งดูใส่เลขเขียน
นี่นี่นี่
อืมลูกเต้าคือ
อยู่ใน
ตาคือบ่เห็นหุงแท้
อยู่ในวงอะเนาะ อืมอยู่ในวง
อืม
นี่ล่ะอยู่ในวงนี่ดิบ่ให้เบิ่งเอาพี่ดิ
โอ้เอาอยู่ในวงถ้วยบ่เดี๋ยวนี้
เอาอยู่ในวงถ้วยก้น
โอ
แม่น
ถ้วยนี่ดิ้
เลขน่ะติ
แม่น
อืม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 
นี่ละอยู่นี่ละนี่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 เจ็ดสามห้า
บ่
แม่นเจ็ดสามห้าเขียนไว้เลย
เอาบัดนี้โจมโจมนี่ออกไปบัดนี้พ่อโจมนี่ออกไปเฮามาเดี๋ยวบ่เห็นหยังดอก
เนี่ย
ห้ากับเจ็ดล่ะมันชัด
อืมเอา
นี่ละได้ก็ได้
ปลามาโลดบัดนี้
เจ็ดสามห้ากับเก้าแปด
บ่
แม่น
เก้าแปดเป็นล่าง
เนี่ย นี่อะ
เก้าแปดนี่คือจังไดคือมั่นใจว่าลางเพิ่นให้เป็นล่างเป็นบนลักษณะใดไม่แยกแยะจังได
อยู่คนละทีดิ
โอ้อยู่คนละหมอง
สิบ่อยู่น้ำกันดิอันนี้สิอยู่เทิงอันนี้สิอยู่ล่าง
สุงวด
อยู่ใต้กันลงมาจังซี่ล่ะ
สุงวดก็เป็นจังซี่
เป็นจังซี่
หมองใดสิแบ่งเป็นล่างก็สิแบ่งไว้ชัดเจน
เพิ่นสิเฮ็ดไปจังซี่เลยดิแต่ว่าเพิ่นบ่เขียนล่างเขียนบนดอกแต่ว่าเฮามาเขียนว่าล่างกับบนซื่อๆ
โอ้คันซุมสิเป็นสามตัวนี่สิไปเกาะกลุ่มอยู่ในส่วนสามตัวโลด
เออ แม่นสิเรียงกันเลยจังซี่ล่ะ
โอ
เห็น้เมื่อวานเห็นจังซี่ดิ
ส่วนสิเป็นล่างก็สิยับมามาจับคู่กันต่างหาก
แม่นเป็นจังซั่น
อืม
ตามเห็นวันต่อไป
หวายมันต้องใส่สินหลายเติบปุ่นตัวนี้เบิ่งนี่เนาะ
ห่วยใส่สินเลยเตือบพูนแล้วบ่เป็นธรรมดาดิ
อืมเอา
แปลกอยู่
อันนี้ก็แล้วแต่ครูบาอาจารย์ที่พาว่าดอกผมก็เขียนจังไดผมก็ซื้อนำจังซั่นละโลด
แม่น จะว่าเอารถวันนี้คัก
ฝันดีแล้วติ
ครับ
ฝันดีฝันเมื่อคืนนี่สิเว้าเรื่องฝัน
เอ้า
โอ้มีมาฝันตอกย้ำเอาเอาลองวางดูพ่อเอา
ได้ไปแล้วไปนอน ไปฝันว่าไปซื้องัว
ไปซื้องัว
ได้งัวแม่บักใหญ่จุงมาเลย
ป้าติโท
บ่เคยฝันดิบาทนี้ได้งัวมาแล้ว
บ่
บักเจ้าของงัวไปขอเป็นเซี่ยวอีกบาทนี้
มาขอเป็นเชี่ยวอีก
มาขอเป็นเซี่ยวอีก
เดี๋ยวเด้อพอรุ่นเล่าข้าวเดียวกันบ่ล่ะในฝัน
บ่เขาเกิดก่อนจังหน่อยอยู่
โอ้เออกันบ่เสียเปรียบกันจังซั่นได้การอยู่
มันมันมันแก่กว่าอยู่ เออ มันแก่กว่าอยู่ วันต่อไป แต่ว่ามันมักใจว่าถึกชะตากัน
อื
เลยว่าห้วย
ม
ขายง่วยให้แล้วขอเป็นเชียวเนี่ยเอาเป็นกับพวกเป็นหยังกับว่าเสร็จแล้วเนาะ
อืมมันคือได้สองไอ้นั่นแต่เนาะสองเบิ้ลสองเด้งแต่เนาะบาดนี้ติ
จังว่าห้วยตื่นขึ้นมาดีใจหลายอยู่
ทั้งบนทั้งล่างแล้ว
บ่
โอ้ยจะเป็นดีใจกันยังวะบ่เคยฝันว่าที่ได้ไปซื้องัวซื้อควายดิ
แต่ทั้งหัวเลยทั้งเจียว
จังไดจังฝันว่าไปจูงเอางัวเขาไปซื้อมาแหม
ครับผม
แต่ว่าราคางัวบ่บอก
อ๋อ
แต่ว่าเท่านึงย่างมาเห็นคือพ่อใหญ่นี่มาพ่อกันแม่นบ่จูงงัวมา
ครับ
โอ้ว่าซั่นเท่านั้นว่า
ครับ
งัวตัวนี้ราคา80กว่าพุ่นเด้อว่าซั่นเจ้าก็ซื้อได้ถูกเทียบพันว่า
ในฝัน
นี่ความเว้าในฝันนั่น
ในฝันน่ะ
เนี่ย
แปดสิบกว่า
80กว่าเด้องัวตัวนี้ เจ้าไปซื้อจังได๋คือซื้อได้ดีแถวว่าซั่น
พอฟังบ่ชัดซื่อๆดิในฝันน่ะ
ฮะ
พอฟังบ่ชัดซื่อๆที่กิ่งเพิ่นสิว่างัวน่ะคือ ราคา89คุณต้วนเด้เพิ่นสิวางซั่น
ก็สิว่าจังซั่นตัวว่า 80กว่าเนาะคำ
พอได้ยินบ่ชัดซื่อ
กลัวกับเก่าเนาะ
ว่ากลัวมันสิ
ๆอืม
ผู้ถามก็แม่นผู้เฒ่าแหม
บ่
มันก็สิบ่แม่นอยู่บ่ซั่นดิ
หันตัว
กลัวกับเก่าเนาะ
ก็ยังว่า
แม่นแล้วแม่นแล้ว
จังว่าโอ้ยดีใจหลายได้เว้ากับครูบาอยู่แจ้งว่าโอ้ครูบาผมฝันดีอยู่ฝันว่าได้ไปซื้อว่าจุงมาสิเอาขึ้นรถก็บ่ได้เอาขึ้นรถนี่
ครับ
บ้านนี้เขาถามว่าสิไปไสล่ะพ่อไงซื้อพุ่นพุ่นละหน้องหานทงฝนพุ่นละทั้งบ้านอยู่ว่าซั่น
อืม
คนว่าไปซื้อทั้งพุ่นดิมาไก่อยู่
บ่ได้เอาขึ้นรถดอกติ
บ่ท่านเอาขึ้นรถคันเอาขึ้นรถมันต้องรถเลข
อืมดีแล้วดีแล้วพ่ออย่าเฝ้าไปเอาขึ้นรถแม่นจังได๋เฮาก็จูงเอาจงกันอย่าไปขึ้นรถเนาะ
เออความฝันนั่นว่าไป จับเสียกอยู่
อืม
กำลังเดี๋ยวหาทางเขาถามทางว่าสิไปใส่พ่อไง
มันสิตียาก
สิไปทางพุ่นละบ้านก็ไปทางหนองหานพุ่นละว่าจังซี่เดียว
โอ้
ก็เลยจับเสียงงัวอยู่ดิบ่ท่านเห็นรถ
ในฝันน่ะ
ในฝัน แต่ว่าเดี๋ยวเห็นทางนี่จิ้มปิมอยู่คือไก่แท้ <laughs> จุงว่าแม่บ้านคือไก่แต่ว่าท่าน
อืม ฮะ
บ่ท่านเอารถมาใส่
บ่
เลขอยู่ในนี่นี่บ่รถบ่ให้ซื้อกับซื้อตรงเลย
โอ้ย ให้กลับแหน่ให้กลับแหน่เถอะ
ตรงๆเลย
คนกลับนี่ต้องซื้อว่านี่ต้องกลับแหม
โอ้ต้องได้กลับ
ต้องจุงกลับขึ้น
จงกลับดิ
ไปหาทางแต่ตัวเนาะ
อืม
อันนี้บอกว่าทางชิ่งนิ่งอยู่
เนาะ
เว้าได้ดีเว้ย
ตรงไปเลยจังซี่นะ
เนาะ เว้าได้ดีเว้าได้ดีบ่เคยสัมภาษณ์ไผเว้าดีปานนี้ดิ
โอ้ยก็บ่เคยฝันป่านนี้จักเสีย
คักแน่แต่เว้าดีเว้าดีเว้าดี
ไม่ต้องกลับเนาะ
ดิ พ่อใหญ่นี่บ่เคยฝันจังซี่ อันนี้นี่ตามพ่อใหญ่นี่เด้อมันใจนี่บ่แม่นว่าตัวที่ตัวน้อง อันนี้เว้าความซื่อสู่ฟัง ความฝันสู่ฟัง
เว้าความซื่อพอเว้าความซื่อ
เออระบาดนี้มันสิเป็นจังไดกระดวงไผสิ้นมันเนาะ
ครับ
เออ เท่านั้นแล้วว่าว่าแต่พ่อใหญ่นี่ห้วยว่าสิไปหาซื้ออยู่พุ่นแล้วบ่ท่านไปซื้ออยู่เดี๋ยวนี้บ่ท่านได้นั่นอยู่เดี๋ยวนี้ดิ
บ่ยาก เดี๋ยวลูกสิพาไปซื้อ
นะ จังว่า
บ่ยาก ในอุดรนี่สี่แยกนี่ว่าแน่นอนออยู่หั่นมีแต่ลอตเตอรี่
โอ้ยบ่เคยฝันได้คักปานนี้นี่ฝันว่าได้ซื้องัวได้เป็นตัวแดงจึงครึ่งพุ่นน่ะงัวแม่นั่นน่ะ
ให้ว่างวดนี้มั่นใจเป็นพิเศษ
โอ้ยก็ว่ามันเกิดเป็นคนก็ฮอกว่ามีสู่เบาสู่ลูกสู่หลานฟังจังซี่ล่ะไป
ฝันเที่ยวนี่ล่ะ เนาะ
อยู่เดียวบ่ฝันดิ
คือใจขึ้นแต่เนาะเอารถไปจำเฮามื้อแลงนี่
โอ้ย
มัน มันใจเจ้าเปอร์เซ็นต์ก่อนคุณพ่อ
ร้อยเปอร์เซ็นต์
ร้อยเปอร์เซ็นต์เลย
เออร้อยเปอร์เซ็นต์
โอ้
ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยเด้อ
ได้
แต่ว่าสิซื้อหน่อยซื้อหลายนั่นอยู่กับหมู่เจ้า แต่ว่าข่อยเว้าให้ฟังความฝันแล้วก็ได้เลขมากกับฝันจังซี่ล่ะ
อืม
อืม
เออ ถือว่าหมู่เจ้าว่าห้วยกูสิซื้อขายรถไปซื้อกันหน้าอันนี้ก็แล้วแต่สิ้นหมู่เจ้า
โอ้
เด้อ
เนาะโอ้ยเสียใจหลายเจ๊เว้าดีคักเนี่ย
โอ้ย คือใจคักยุ่นแล้วเอา
อืม
เบิ่งอยู่ไสก็บ่เคยอยู่อยู่นี่แหม
อืม
งวดนั่นออกมาสามตัวเก่งๆเลย งวดผ่านมานี่ละ
เอาเอาจังซี่ อ่าสามงวดแล้วดิเนาะตั้งแต่ถือมานี่เนาะ
สาม สาม
สามงวดแล้ว
สามแล้ว
งวดแรกออกหยังพอเฮ็ดเฮ็ดเนี่ยเฮ็ดเฮ็ดนี่งวดที่สามนี่เนาะเลขเสียผูกข้อนี่เฮ็ดงวดที่สาม
แม่น
งวดแรกออกโป้งคือเก่า
คือเก่า
แปดห้าสอง
งวดงวดแรกว่าได้ได้หยังพองวดแรกเอา
แปดห้าสอง ไว้ก็บ่ได้หยังแล้วบ่ทันได้หยังแล้วเนาะมันบ่ทันได้
บ่บ่แม่น
ได้
คักเด้
บ่แม่น
ได้เลขหยังจ้ะ
บ่แม่นงวดแรกน่ะได้เลขหยังถือ
เลขหยังครูบา
เลข
แปดห้าสองแหละ
ห้าสอง
แปด
52งวดแรกน่ะ
แปดห้า
มัน
ห้าสอง
สองบ่
ไปเข้าสองตัวบ่พอ
แม่น
สาม
เข้าสองตัวอยู่งวดนั้น
บ่
แม่น
มีแปดมีหามีสองมีศูนย์มี
ออกสามตัว
เออ
กันนะ
บาทนี้งวดสองมากะ
โอ้
มันออกแปดห้าสอง
อืม
นี่ละแปดห้าสอง
มันสิมีศูนย์ติด ติดมากแล้วมันมีสี่ตัวสี่ตัวมีมีมีแปดมีหกตัว
ได้เบิ่งอยู่ได้ได้ได้เบิ่งอยู่เนาะได้ได้เบิ่งอยู่อ่า
ค่ะ
เออ
ได้เบิ่งอยู่แต่ว่าบัดนี้เฮาจับเฮาเฮาเฮาจับเลขบ่เข้าทางเนาะเฮาจับเลขมันก็เลยถือแต่สองตัวที่จริงกันจับคันนะ
แม่น สับเรียกบ่ถึ แม่นอันนี้เพิ่นเลี้ยงโตให้เลยดิ
อ่าอันนี้เลี้ยงตัวงามๆเลย
เจ็ดสามห้านี่
ปาติโต
ระบาดนี่อันตัวล่างนี่อยู่ไกลเติบอยู่แต่ว่าอยู่ใต้ตัวสามตัวนี่ละ
ครับ
ลงมาพี่ละเอ้าเบิ่งอันคักเอ้ามันเก้าเปียดทั่วก็เลยว่า
อื
ก็เลยเขียนให้เพิ่นเบิ่งนํกันเลยเมื่อวานนี้เขียนจังซี่
ม เอา เอาคักๆเอาแขนๆโลดนะที่
ห่วยเอาแขนๆปันสมหมูปลาผลแล้วเหรอเนาะ
โอ้
เอาคักๆรถ
ย
อืม
ที่เฮา
สม
ฮะ
อืม
หมูป่า
อืมสมหมูปลาผลแล้ว
เอา คัก
มันได้สั่งว่าได้มากก็ได้
อืม แนวแนวอยากเฮ็ดอยากเฮ็ดหยังจุดประสงค์ไอ้ทางพระอาจารย์เพิ่นอยากเฮ็ดหยังตอนนี้พอ
โอ้ โอ้ก็อยากได้หมองนั่งหมองเศร้านี่ละ
เทพื้นทั้งหนานี่นี่รอบบันไดนี่
เนี่ยเทพเพื่อนหมองนี้บ่มีหมองนั่งหาญาณโยมมาหลายคนกัน
ไปหา นี่พญานาคดู
มันแออัดโพด
อืม
ก็เลยอยากเว่าขอทีขอพุ่มเพิ่น
อยากเทพื้นบนนี้ออกจาก
เออดนบันดาลในลูกให้หลานมีพ่อได้ใส่ได้ทำบุญนี่นะก็เลยว่าจังซี่
อืม
อยากได้ทั้งหนานี่ล่ะเพราะได้
เออเจ้าที่เจ้าพุ่มก็เลี้ยวเห็นเนี่ยทอว่าสันดอก
เทปูนแน่ปูกระเบียง
ครับ
เออก็เลยเว้ากับอาจารย์นี่ละผู้บานี่ละอยากได้นี่ละพอได้มาเติมเติมไปในเนี้ยจังหน่อย
น้ำนะคำมันตาย
โอ้พอได้มีหม้องอยู่หม้องเซา
พอมีหมองนั่ง
เพราะอีหมองอยู่หมองเศร้า
อืม
พอมีหมองอยู่หมองเศร้า
ได้อยู่ดอก มีฮอดหม้องจอดรถให้ว่าคันงวดนี้เข้าเนี่ยคันเป็นคืออีพ่อฝันนี่
โอ้ยก็ว่ามัน
งวดสิมานี่เว้าซื่อเถอะบ่มีฮอดหม้องจอดรถคนสิลังเข้ามานี่เบิดเดี๋ยวนี้น่ะ
คิดว่าหยา
จักสิไปอยู่ไสเอิ่นครูบาอาจารย์ก็ได้
โอ้ยก็บ่ไปไสแล้วก็สิอยู่นี่แล้วเพิ่นมาเฮ็ดให้ก็สาธุโลดแล้วเนาะเออ
อยู่นี่ก็ว่าแล้วจะไปใส่
ขออ่าเว้าอยู่นี่ก็เจ้าที่เจ้าภูมิ
คือได้ย่างเขามาแตหนาวัดพุ่นแล้ว
เออถือว่าเพิ่นมาสัมผัสอันใดก็ดี เออเทพเทวดาทั้งหลายเจ้าที่เจ้าภูมิฟังอยู่ก็ดีหรือหากว่าวัดว่าอารามของเฮาก็เป็นจังซี่ การเพิ่นพักผ้าอาศัยก็จังซี่ถ้าหากว่าเสียให้ลูกให้หลาน จงดลบันดาล ให้ได้โชคได้ลาภมาพัฒนาเออศาลากุฏินี่พอได้รุดญาติโยมได้นั่งแหน่จังหน่อยก็ดีดอก เออขอจังซี่
ครับ
ขอให้ลูกหลานนี่
ครับ
ผู้ใดได้ฟัง <coughs> ออกคลิปออกไล่ไปก็ดี มาสัมภาษณ์ก็ดี ก็ขอให้มีเออบุญกุศล ให้ได้รับผลเออโชคลาภอันที่เอ่อผู้ขาเห็นได้มาเว้าสู่พี่สู่น้องฟังนี่ละเออสิซื้อหน่อยซื้อหลายนั่นก็แล้วแต่ศรัทธา
อืม
เออบ่ได้ว่า
ครับ
เออสิว่าโอ้ยซื้อจัก เออสองพันสามพันก็แล้วแต่
ครับ
เออ ถ้าหากว่าถึงแล้วก็แล้วแต่พี่แต่น้องเพิ่นสิเห็นดีมาเห็นหมอสมสำใดสิมาออกอีกก้อนหนึงก็แล้วแต่
เอ้าดีตัวว่า อันใดก็ดีคือกัน
แมน
บาทหนึ่งสลึงหนึ่งมันดีเบิดดิว่าแต่เป็นมันเป็นบุญนะ
แมน เออ แมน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 
เนาะ อืม
เออ ขอให้มีศรัทธา
ครับ
ขอให้มีบุญวาสนา เออ เกิดมาเฮากับมาสร้างมาแปลงนี่ละมีกินมีท่านอย่าขาดกินขาดไส้เออแสดงเฮากับปรารถนาเอาแต่โศกตลับนี่ละ
ครับ ครับ ครับ
เออที่เป็นเพิ่งอาศัยของเฮาเออบุญญาบารมีเฮาท่านอันใดไปเฮาก็หวังบุญนี่ละ
ครับ
ขอให้เทพเทวดาเจ้าพุ่ม จงบันดลบันดาลให้แม่นแม่นๆอย่าผิด ให้มันถูกทั้งสามตัวสองตัวเก่งๆเลยงวดนี้นะ
ครับ ให้เขาทั้งบนทั้งล่างเลย
บนล่างให้มันเข่าเลยบ่ต้องกลับซื้อตรงๆไปเลย
อื ม อืม
เอาจังชัดเจนเลย ให้ฟังง่ายๆ
จากขอท่านก็ให้เป็นเศรษฐีเนาะบูเนาะ
โอ้ยก็เท่านั้นแล้ว